ดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับตาแบงยายลำฟาร์มจ้า มื้อนี้ยายลำกับเอ็มนะคะสิพามาเอาหน่อไม้ไปแกงจ้าพี่น้อง เป็นหน่อไม้
กินคิ้ว
กินคิ้วว่าซั่นว่าหน่อใหญ่ใหญ่ค่ะบ่แม่นหน่อเดียวสิพอแกงจะได้บุนี่ค่ะ แต่ว่าสิเอาไปเบิดเด้อค่ะเพราะพอดีว่าเนี่ยยาวแล้วเป็นขอแล้วสิบ่ให้ขึ้นลำหลายค่ะ เลยสิบ่จ่งไว้เนาะ สิเอาสิตัดไปเบิดเลย มีอยู่สามกอ แล้วถ้ามันเหลือก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ค่ะ เดี๋ยวสิลองใช้มีดเบิ่งจ้าเบิ่ง เอ็มเอ็มไปลองตัดเบิ่งต้องมือแข็งๆเนี่ยโอ้ยหัก นี่จ้ะหน่อใหญ่ใหญ่หนักเป็นโลพู้นซะได้บุนี่ค่ะ เอ็มเอ็มตัดบ่สุดบัดนี้ อันเนื้อเพิ่นก็เลยฉีกเด้อค่ะ อ่ะยาย ยายเดี๋ยวเอาเสียม หน่อใหญ่อุ้ยพี่หน่อน้อยกำลังขึ้นก็มี
เอามีดโลดหรือตัดให้มันสุดก็ได้
ยายว่าอั่นให้เอามีดตัดเอาเลยเด้อค่ะ พอดี ยายเพิ่นก็ตัดบ่เป็นเนาะ เพิ่นถนัดใช้เสียม เพิ่นสิตัดได้บ่น้อนี่โอ๊ย เอ็มย้านมันถูกหน่อน้อยแหม เนี่ยเพิ่นมีแหนงเนาะ
ไม่เปล่าคะ
นี่จ้ะ ยายเอ็มหักก่อนตลอดเลย อันเนื้อเพิ่นเหลืออยู่ตรงนี้ ยายสิขุดออกบ่
ทางไป
เดี๋ยว เมื่อกี้เอ็มย้านถูกหน่อน้อยเพิ่นนี่นะ นี่ เอ็มก็เลยบ่กล้าเอามีดปาดเข้ามาใกล้แก่บ่ตรงนี้
เนี่ย
ป๊าดพี่น้องเบิ่งใหญ่คักเลยจ้ะ สามหน่อแล้ว หอบเลย เห็นบ่จ้า หน่อนี่ คืออยู่เป็นตาเอ็มตกสระแท้น้อบาดนี้ เดี๋ยวเด้อขาดไปค่ะพี่น้อง ขาดไป โอ้ย ขาดแล้วจ้า เอาหน่อไม้ซีหน่อ หอบเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเด้อค่ะ ข้างหลังเอ็มนี่เป็นน้ำสระ แต่บ่มีน้ำหรอกจ้าโอ้ย มีอีกหน่อหนึ่ง บ่อนี่มีหน่อเดียว โอ้ย ผีหน่อหนึ่งจ้า แต่ว่าหน่อนี้เอ็มสิยังบ่ทันได้เอาเด้อค่ะ น้อยอยู่เอ็มเอาแต่หน่อนี้ล่ะ เอ็มปาดส่ำนี้เด้อยาย ได้อยู่ดอกเนาะ นี่ล่ะ นี่จ้าพี่น้อง อ่อนโพดบ่ นี่ลงบ่ได้ ไป เหลืออีกกอหนึ่งอยู่ทางพุ่นค่ะ เฮ้ย เอาอันนี้ขึ้นมาแล้วคือตาย นี่จ้า เป็นคนละพันธุ์กับเมื่อกี้เด้อค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังออก เป็นพุ่นหน่อหนึ่งจ้า อุ้ยกอนี้มีหลายหน่ออยู่ยาย ป๊าดไผ่คือใบใหญ่ค่ะแขเบิ่งใบใหญ่กว่ามือเอ็มอีกค่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ยป๊าดเอ็มหัวแต่เคยเห็น เดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาหน่อนี้ก่อน พี่น้องเป็นกำลังใจให้เอ็มแหน่เด้อจ้า เอ็มก็บ่เคยแบบตัดหน่อไม้หน่อใหญ่ปานนี้เนาะ ยายพามามื้อนี้เอ็มก็ออกมานำยาย อิหยังที่เราบ่เคย เราก็ต้องลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง มันจั่งสิเฮ็ดเป็นเนาะจ้ะ คันว่าแต่บ่เคยบ่เคยแล้วบ่ลงมือทำเราก็สิเฮ็ดบ่เป็นเด้อ จั่งใดถ้ามันบ่คือจั่งใดก็ขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ เดี๋ยวเอ็มสิฝึกไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเก่งคือยายลำ ได้แล้วค่ะ นี่จ้ะ
นี่บ่ทันเอาดอกมันน้อย
หน่อนี้เอาบ่ อ๋อ คันซั้นบ่เอา เดี๋ยวเอ็มเอาหน่อนี้
เอาหน่อเดียวนี่นี่ก็บ่เอา อืมทางขึ้นหลังมาอยู่
อ๋อเถี่ย กำลังออกก็มี หน่อนี้ก็บ่เอาบ่ยาย คือใหญ่อยู่
บ่ บ่ มาเอามื้อหลัง
ขาดไป มันอยู่ติด อยู่หนีบติดกันกับต้นเก่า ฉันว่ามันขาดแล้วล่ะ เดี๋ยวลองหักเลยเด้อ โอ้ นี่ พี่น้อง
นี่ก็มาเอามื้อรุ่น
เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งทางนี้อีก มีแต่น้อยอยู่จ้า บ่เอาเด้อค่ะ ป๊าดเถี่ย
อืม
โอ๊ะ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 ทางนี้ซ้ำแล้ว
อืม
ป๊าดหน่อใหญ่คัก เพี้ยหน่อหนึ่งพี่น้อง โอ๊ะโอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มสิตกอย่าฟ้าวเด้อ เสียบทางเทิงลงไปเนาะ พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่จ้า โอ้โหหน่อนี้เอาง่ายค่ะ เริ่มเฮ็ดเป็นแล้วเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> หาหกหน่อผ่านไปเริ่มตัดเป็นแล้วจ้าบัดนี้ เอาหน่อใดก่อน หน่อทางในนี่ก่อนเนาะ เห็นบ่ค่ะ
อืม
ป๊าดหน่อนี้คือใหญ่คักแท้ หืมบ่แม่นตัดแก่โพดบ่โอ้ มึงค่ะ ใหญ่คัก ป๊าด ใหญ่กว่าหน้าเอ็มพู้นเดะนี่ อ่ะ ยาย หับแหน่ โอ้ย ไหลลงแล้วจ้า <laughs> โอ้ย ยังเหลืออีกเด้อค่ะ ภารกิจยังบ่ทันได้เสร็จสิ้นจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ตัดทางใด เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนว่าเอ็มสิตัดทางใดได้ ทางนี้เนาะ ถึกหน่อน้อยบ่น้อ โอ้ย เอ็มย้านถึกหน่อน้อย เนี่ย โอ้ นี่พี่น้อง โอเคค่ะ ยาย นี่อีกหน่อหนึ่ง ว้าย หน่อสุดท้ายแล้วบ่ยาย
อืม
ตรงนี้เอ็มจะริบ เดี๋ยวนะค่ะ ตรงนี้เลยเนาะ ขาดไปจ้า ค้าอย่างน้อนี่ โอ้ย เอาเอ็มหักลงเลยเด้อ โอ้ยบ่ได้ มันค้าอันนี้หนอเก่า ต่อเก่า เดี๋ยวเด้อ เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ โอ้ย โอ้ พี่น้อง พี่น้องจ๋า <laughs> เมื่อยค่ะ ปะเดี๋ยวเอ็มสิพาขึ้นไปเบิ่งผลงานของเอ็มทางพุ่นเด้อค่ะ ขึ้นไปทางเทิงจ้ะ โอ้ย นี่จ้า ได้จากนอเดี๋ยวนับให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ป้าหนอนี่ไงครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดหนอพอดีเด้อค่ะ <laughs> ถ้าพี่น้องมันขวางหูเคียงตาจังใดจากกับการที่เอ็มเพิ่งตัดหน่อไม้ให้เบิ่งไปเมื่อกี้ จังใดเอ็มก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ เป็นครั้งแรกของเอ็มอีหลีจ้าพี่น้อง พอดีหน่อใหญ่ยายเพิ่นบ่อยากเอาเสียมตับสับเนาะค่ะ ก็เลยอยากลองเอามีดสับเบิ่ง มานี่ล่ะเอ็มสิพาพี่น้องไปแกงหน่อไม้กินเที่ยง ยายล้ำเอาตะไคร่มาแล้วค่ะ ใส่แกงหน่อไม้เนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เป็นกำลังใจติดตามเบิ่งเอ็มหาหน่อไม้มื้อนี้ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ในเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอาตะไคร้ <laughs> หักเอาตะไคร้ไปพร้อม ไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ อ่อนอยู่ดอก ป้าบัดนี้